ครับ ทีหลังไม่รอแล้ว
นะ
ไม่รอแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
<laughs> พี่อาร์มขายฝันเขาเอง
ไม่ใช่เล่น
เออ
ใช่ไหม
เล่นเล่นเลย
ปีหนึ่งได้เลยสักสองครั้ง พี่อาร์ม
แต่รอบนี้เหนื่อยอยู่สนุกอยู่
คิวเขายาว
เออเขาเรียกให้อาร์มไปช่วยคนอื่นแต่ฉันบอกแล้วแกบอกว่าได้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 ขอซานไหม พี่เอฟพี่อาร์ม แล้วนี่คืออะไร เป็นตากล้อง
พี่เอฟค่าเหนื่อยมาก
โอ้ตอนนี้เอาเรื่องอยู่
เอฟวีพีเลย แทนเกม
พอแล้วแบ่งเพื่อนบ้างเธอซ้ำแล้วไงเดี๋ยวเขาหาว่าเราล็อกโหวตถ่ายกับเธอไง
เออพี่เอแรงมากได้กล้องแล้ว
เอ อเห็นไหมเดี๋ยวเขาว่าเราเป็นคนเธอกล้องนะ
กล้องอยู่ที่มือเรา
ไม่ใช่อะไรพุงเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวหาว่าล็อกโหวตเป็นเธอคนเดียวล่ะไม่ได้เราเป็นคนเที่ยงตรง
ในเมื่อกล้องมันอยู่ที่มือเรา
รู้สึกดีมากเลยอ่ะ มี
อ๋อ
มาช่วย
อันนี้เหรอ
ทำหน้าที่
ไม่ได้หรอก ไม่ถูกเข้าใจเลยเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวพี่อาร์มเนี้ยค่ะแต่เรียกมันไม่ได้ออกตัวเยอะก็ไม่มีจริง ถามไม่ได้ไม่ได้ได้ พอเสร็จ ไหนนี่ตัวพี่ก็เลยเดินถือกล้องเลย เออเราเจอกับพี่ไง
อืมอะไร
พี่ คือคนถ่ายพี่รู้เรื่องการเกมรู้เลย
เออเก่งมากเลยพี่เอฟ
ฉันก็ต้อง เลื่อนไปเลยหาสนามอื่นต่อเพราะสนามว่าโฟโต้มันตีสนุกแต่นึกขึ้นได้อีฟิลิกกับตามเจอสองรอบที่ถ่ายแล้วรอบนึงมันถ่ายก็ดูไม่ดีนะคะแต่คู่นั้นก็สนุกเพราะว่าโฟโต้ ส่งอะไรตามคือเด็กมันรับตลอดแล้วคู่ก็เล่นดีคุณไอ้ฟิลิกถึงจะเล่นซ้ายเขาก็พยายามมาก
เต็มที่
เล่นสนุกแล้วอยู่ไม่ไหวดูซ้ำอีกหาว่าเล่นไม่สนุก ก็เลยหาคู่นี้ได้คู่ใหม่แล้ว
ได้อยู่นะ เสียว
แต่ก็ไม่ไปไหนนะคะที่เขาก็เล่นนานมากเลยนะ
พี่เอฟซานหนักกลั่นแกล้งใหม่มากเลย
โยกเหรอคะ
ไม่นะโฟโต้ตีใส่แต่
ไม่
พี่ใหม่จริงอันนี้จริง
ไม่เลยแบบ ซานนี่แหละ
คนมันร้ายก็เมื่อกี้บอกว่าจะคู่กันเนาะตีกับช้าตกลงบอกทำหมดแล้วแล้วเนี่ยฉันรอใส่เท้ารอฉันจะรอทำไมดูแต่
ลา
ที่อาร์มพูดไปนี่ก็ที่ฉันรอจนแบบโอ้ฉันไม่ได้ตีฉันน่าจะได้เหนื่อยสักหน่อย พี่กะว่าจะตั้งนาฬิกาเก่งท้ายไงไม่ได้กัน
ไม่ไม่แม่ต้องแม่ตีได้แม่ตีได้ถึงแม้ไม่ใช่หนูแม่ก็ตี
ไม่เอาไม่เอาแล้วไง
ไม่แม่
ไม่สนุกไง เลิกแล้ว
พี่ป๊อปพี่ป๊อป
ไม่เอาเลิกแล้ว
เอาเดี๋ยวนี้ก็ป๊อป
นี่ก็ถอดแล้วนั่นไง
สารสงสารพี่ปอ
แม่ลงค่ะ
ฉันสงสารทุกคนที่กู้ฉัน
แล้วฉันก็ยังกว่าหมายเธอยังตีได้พี่นี่ คนคู่พี่คือทำใจเถอะ แล้วเธอคืออยาก
1,300
ฉัน
ฉันสู้
แม่ 1,300 กิโลแล้วหัวใจเหมือนจะหลุด
ฉันสู้พลังชายไม่ได้จริง
ไม่เหมือนผู้หญิง
จริง
ไม่น้องอ่ะ
เหมือนผู้หญิง
น้องไม่ใช่พลังผู้หญิงเลย
แต่มันชอบเล่นท่ายาก ก็เลยแต้มจะเสียถ้าเล่นท่าทวนก็ถือว่ามันมั่นไง
ไม้ไม่ดีด้วย
เล่นไม่ดีไม่เกี่ยวไม้เลย
ไม้ ไม่เอ็นมันหย่อนแม่
ไม่ระวังตัว เออ
มันบอกแหละ
เก่งมากอ่ะฉันสอน
เยอะเนี่ย
ใหม่ไม่เป็นคนไม่เห็นอะไรเลย
พี่เป็นคนที่ชอบรู้ emotion มากเลย
ใช่ ถ้าสมมติว่า เราพูดอะไรอย่างนี้ เราจะแบบต้องหาก่อน
อื
มันจะ
ม
เรียก
ใช่ไหม
ถ้าจะแบบพูดอยู่นะ ไม่ใช่
กูนี่แบบยกกล้องหนีเลย
คือแบบสนุกกว่านี้
คือตอนการแบบไม่ใช่อะไรอย่างเรื่องกับพี่อาร์มเลยพี่จะออกตัวเลยว่าเธอจะคาดหวังฉันไม่ได้ฉันเล่นได้ท่าเดียวพี่ไม่ได้มาเรียนพี่เล่นพี่ก็ทำได้จริงแหละแต่พี่ยังใจเต็มร้อยนะ
พยายาม
คือพี่พยายามก้าวแต่ก้าวออกมันไม่ไปอ่ะไม่ไหว แต่เขาคงเรียนนี้
แล้วมันต้องเผื่อ
อืม ที่ แม่ปิดก่อนนะ
ไม่ได้เลย
stop ก็ได้ stop นั่น stop ที่สองขีดใช่ stop หนึ่งเนี่ย ใช่อันนั้น